เลนส์โปรเกรสซีฟใช้งานยังไง แล้วใช้งานยากไหม วันนี้นางมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนางอีกเช่นเคยนะคะ กับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราอยากมองไกล อย่างเช่น ขับรถ ดูทีวี ให้เรามองบริเวณส่วนบนของเลนส์นะคะ ระยะกลางหรือระยะคอมพิวเตอร์ ให้เราเหลือบตาลงบริเวณกลางเลนส์เล็กน้อยนะคะ มองใกล้อ่านหนังสือ ให้เราเหลือบตาลงบริเวณด้านล่างของเลนส์ค่ะ เห็นไหมคะ การใช้งานโปรเกรสซีฟไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ โดยการมองแต่ระยะผู้ใส่ก็ต้องค่อยๆ เหลือบตาขึ้นลง หรือขยับหน้าขึ้นลงเพื่อหาโฟกัสในช่วงแรกค่ะ พอใช้งานไปสักพักหนึ่งเราก็จะหาโฟกัสได้โดยไม่ต้องมองหา หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์นะคะ อย่าลืมทักเข้ามาหานางที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขามหาชัย ยินดีให้คำปรึกษา ตรวจวัดสายตาเบื้องต้นฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจร้านแว่นด็อกเตอร์อายของนางด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย